โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมลูมีแอร์เนาะวันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม TTB กันอีกเช่นเคยนะครับหรือ Toilet Tower Defense นะครับคลิปนี้เนี่ยถึงคิวตัวละครนี้กันแล้วนะคนดูนะเป็นตัวละครใหม่นะครับระดับ Mythic นั่นเองเนาะซึ่งเราสามารถหาสุ่มได้ในตู้นั่นเองนะคนดูนะก็เป็นตู้ธรรมดาเลยนะครับเนาะมันเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีไหมนะ เหมือนยังไม่มีนะครับสำหรับเจ้าในตู้นี้เนาะ ก็เป็นในตู้ธรรมดานะคนดูนะเป็นตัวละครในตู้ธรรมดานั่นเองนะครับผมนะหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวผมไปดูนะครับนี่นะครับผมหน้าตาของเจ้าตัวละครใหม่จะเป็นประมาณนี้นะคนดูนะก็เป็นแบบว่าคล้ายๆถือปืนแกตลิงอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่กันเลย โอเค ค่าวางของมันเนี่ยอยู่ที่500นะครับก็ค่อนข้างที่จะถูกนะครับแล้วก็มี DPS อยู่ที่ 36,000นะครับ damage อยู่ที่ 27,000เนาะมี cooldown ที่ 0.75 นะครับแล้วก็มีระยะอยู่ที่ 50 นั่นเองนะครับถ้าผมเดานะมันน่าจะเป็นตัวที่โจมตีเดี่ยวแน่นอนนะครับไม่รู้เดานะอาจจะโหดกว่านี้ก็ได้นะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นั่นเองนะครับนะโอเคครับคลิปนี้เราก็จะมาลองเล่นกันดูนะว่าเจ้าตัวนี้มันจะโหดหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัวละครใหม่ที่เราสามารถหาสุ่มได้นั่นเองนะคนดูนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูใน Trading Plaza กันนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันราคาในตลาดอยู่ที่กี่เพชรนั่นเองเนาะโอเคครับคนดูตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Trading Plaza แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันสักหน่อยนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันจะอยู่ที่กี่เพชรนะครับก็เป็นตัวระดับ Mythic นั่นเองนะคนดูนะ เลือกที่ Mythic นั่นเองนะครับอยู่ที่ 1.59K นั่นเองนะครับหรือประมาณ 1,500 นะคนดูนะเดี๋ยวดูราคามากสุดนะครับโอ้โหราคาเฉลี่ยนี่เท่านี้เลยนะคนดูนะครับราคาเฉลี่ยนี่อยู่ที่ 1,599 นะครับหรือ 1,600 นั่นเองนะสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะครับเนาะที่ราคามันสูงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นั่นเองนะอย่างเช่นเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวในอีเวนท์ที่แล้วก็คืออีเวนท์ที่แล้วเนาะเหลือ500แล้วนะครับเป็นตัว Mythic เหมือนกันนะราคาก็ลดลงเยอะเลยนะครับไอตัวนี้ก็ลดลงเยอะอยู่นะครับผมประมาณนี้นะคือตัวอะไรที่มันเก่าลงเนี่ยราคามันก็จะลงนะครับแต่แสนนี่พุ่งมากนะแสนนี้อยู่ที่หมื่นใครแม่งตั้ง10,000วะเมื่อกี้นี่อยู่ที่5,000นะคนดูตัวนี้ 12,000เฉยแซนนะครับผมมีแล้วนะแซนเดี๋ยวรอคลิปหน้ารีวิวแซนนะครับผมนะคลิปนี้ก็รีวิวตัวนี้ไปก่อนละกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะคนดูนะก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน Toilet Tower Defense นะครับผมพี่ขอแนะนำเว็บนี้เลยนะ bew pakorn นั่นเองนะครับผมนะมีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เราเลือกซื้อมากมายนั่นเองนะครับผมดูนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก Skibidi Tower Defense นะครับให้เราเลือกซื้อมากมายเลยนะโดยเฉพาะเจ้าตัวนี้นะครับตัวแว่นตึงๆแล้วก็ยังมีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เลือกซื้ออีกมากมายเหมือนกันนะครับผมนะสามารถกดคลิกแล้วสั่งซื้อได้เลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี map Blox Fruits นะครับเป็นบริการขายไก่ตัน Blox Fruits นะครับสามารถสั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับผมนะบริการดีปลอดภัยไว้ใจได้แล้วก็ส่งไวทันทีนะครับผมนะต้อง ร้านนี้เลยนะครับ bew pakorn เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสามารถมาสั่งซื้อกันได้นะคนดูนะโอเคครับคนดูตอนนี้ก็เข้ามาในเกมกันแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาลองวางกันดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันจะโหดหรือเปล่านะเดี๋ยวเราวางตรงนี้เลยนะครับผมโอ้โห เป็นคล้ายๆลูกซองป่ะคนดูเว้ยเท่นะเป็นปืนลูกซองเว้ย damage 1,000 นะคนดูนะแล้วก็ระยะอยู่ที่30นะครับแล้วก็ cooldown ที่ 1% นั่นเองนะครับมีหน้าล่ะทำไมมันถึงตีช้านะคนดูมันเป็นลูกซองนั่นเองนะวงประมาณนี้คนดูประมาณนี้ เป็นแบบลูกซองยิงหัวนะคนดูนี่เป็นพ่อกำนันบ่นี้โอ้โดน stun ได้ปกตินั่นเองนะครับเหมือนจะโจมตีทีละตัวนะคนดูนะถ้าที่ผมเดานะครับก็คือแบบว่าโจมตีเดี่ยวนั่นเองนะคนดูเดี๋ยวเราจะขายดูนะ โจมตีเดี่ยวนะครับก็คือโจมตีทีละตัวนั่นเองนะคนดูนะไอ้สลับเจ้าลูกซองของเรานั่นเองนะ ก็คือโจมตีทีละตัวป๊อก ป๊อก ป๊อกนั่นเองนะครับ โอเคอัพขั้นแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,600 นั่นเองนะเดี๋ยวเราอัพกันเลย เรียบร้อยนะครับมี jetpack เพิ่มเข้ามาก็คือกระเป๋านั่นเองเนาะมีกระเป๋าเป็นรูปกล้องเลยนะเทจัดนะครับ damage เด้งไปอยู่ที่ 4,000 นะครับระยะอยู่ที่ 35 นะครับแล้วก็ cooldown ที่ 1 นั่นเองโอ้โห โจมตีทีละตัวนะครับสลับลูกซองของเราสแปนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคนดู แต่ไม่น่าสแปนนะน่าจะทีละตัวนะคนดูนะโอเค โอเคครับ damage อยู่ที่ 4,000 เนาะโอเคอัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 2,750 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราอัพกันเลยนะเรียบร้อยนะครับก็มีออร่าลุงลุงเพิ่มขึ้นมานะ damage เด้งไปอยู่ที่ 8,000 กันเลยทีเดียวนะครับระยะอยู่ที่ 35 นะคนดูแล้วก็ cooldown ที่ 1 นั่นเองนะครับนะ โจมตีก็น่าจะโจมตีทีละตัวนะคนดูนะครับเหมือนเดิมนะน่าจะโจมตีทีละตัวเหมือนเดิมนะครับ damage เด้งไปอยู่ที่ 8,000 กันเลยทีเดียวนะคนดูนะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 35 นะครับเนาะอ้าวโอเคอัพเข้าต่อไปนี่อยู่ที่ 5,550 นะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ 8,000 เนาะบอกเลยว่าเคลียร์มอนได้กากมากนะครับถ้าเทียบกับตัวนี้นะตัวนี้นี่เคลียร์มอนได้ดีกว่าเยอะนะครับตัวนี้มันตีช้ามันก็เลยเคลียร์มอนได้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะครับ ช้าไม่ว่าแล้วมันก็แบบ damage มันก็ไม่ค่อยขนาดนั้นอะสัก100,000อะไรเงี้ย นะครับส่วนมากตัวละครที่แบบว่าตีทีละตัวเนี่ยถ้าตีช้านี่คือจบเลยนะครับถ้าตีเร็วเนี่ยยังพอทู่ไถ่ได้ตัวที่มันโจมตีทีละตัวและตีช้าเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคนดูนะโอเคเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปกันดูนะครับเนาะใช้ 5,500 โอเคโอ้ยมี jetpack เพิ่มขึ้นมานะครับบินได้ด้วยนะครับ damage เนี่ยเด้งไปอยู่ที่ 16,000 กันเลยทีเดียวระยะ 50 cooldown อยู่ที่ 1% นั่นเองนะครับก็คือตีช้าเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ นะครับผม ก็เป็นปืนลูกซองตึงๆนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปอยู่ที่ 6,000 กันเลยทีเดียวนะคนดูนะเดี๋ยวผมมาอัพตัวตังก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่มีตังใช้นะครับผม โอเคครับคนดูก็เดี๋ยวเราจะมาอัพกันอีกขั้นหนึ่งนะครับเป็นขั้นที่ 5 นั่นเองนะใช้ 6,000 นะครับผมเนาะเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็อัพเต็มไปเรียบร้อยแล้วนะ damage อยู่ที่ 27,000 นะครับระยะ 50 cooldown ที่ 0.75 นั่นเองนะครับ น่าจะทีละตัวเหมือนเดิมนะคนดูเห็นปะ นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็เน้น damage นะครับเหมือนตัวปกติทั่วไปนะเน้น damage นะครับแต่เคลียร์มอนก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ยากเหมือนเดิมนะคนดูนะครับทรงมันก็จะเป็นพ่อกำนันที่สามารถบินได้นะครับนะก็ถ้าเทียบกับตัวที่ผมเพิ่งรีวิวไปเนี่ยก็ห่างกันประมาณโยชน์หนึ่งนะครับตัวนี้โหดกว่าเยอะมากนะครับนะแต่ตัวเจ้าตัวนี้เนี่ยเจ้ามีดีทาง damage นะครับแต่ก็ถ้ามอนเยอะมันก็เคลียร์ยากอยู่ดีเนาะ นะครับ ก็เคลียร์ค่อนข้างยากอยู่ดีนะฮะในมุมผมนะเดี๋ยวผมจะวางเจ้าตัวนี้แบบระยะประมาณนี้ดู ให้มันไกลๆหน่อยนะคนดูมันจะได้แบบช่วยกันทำ damage นะ นี่ประมาณนี้ พ่อกำนันไล่ยิงหัว นะครับไม่มีแบบโลบาลงบาเลียอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ก็จะเทียบกับ mythic ที่เราสามารถหาสุ่มได้นะตอนนี้นะครับก็ยังสู้ตัวเก่าๆไม่ได้นะสำหรับเจ้าตัวใหม่ตัวนี้ลูกซองของเรานั่นเองนะครับพ่อกำนันมันอาจจะมีความสามารถพิเศษทางด้านอื่นนะครับซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับคุณดู มันอาจจะแบบว่ายิงทางตรงไปสเปซหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ดูนะ มันอาจจะทางตรงไปสเปซก็ได้นะครับเราอาจจะ อย่าเพิ่งดูถูกมันนะคนดูนี่ดูที่ทางตรงไปสเปซหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะก็คือโดนเป็นแถวอะหมู่เป็นแถวนะคนดู โดนไหม ไม่น่าโดนไอตัวนี้ยังไม่ลดเลยเนี่ย นี่นะครับแต่ถ้าเจอกับบอสนี่ก็ได้อยู่นะคนดูเลือดมันก็ลดเยอะอยู่ถ้าเจอบอสนะถ้าไม่เจอบอสนี่ก็เลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่งอมนะคนดูนะ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าโมเดลกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับนะก็จะเป็นแบบว่าถือปืนนะครับคนดูเป็นลูกซองเนาะสีออกแดงๆนะครับแล้วก็มี jetpack ตรงนี้นั่นเองนะครับนะมีกระเป๋าข้างหลังนะครับแล้วก็มีออร่าสีลุงนะ ก็ถ้าเทียบยังไงผมก็ชอบตัวนี้มากกว่านะครับเนี่ยตัวนี้คือตัวนี้แม่ง the best มากกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะแต่เจ้าตัวนี้ก็อาจจะแพงกว่าเจ้าตัวนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ถ้าให้เทียบเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัวนี้มันไม่ค่อยเก่งนะจากเท่าที่ผมลองนะครับแต่มันอาจจะมีความสามารถใหม่ก็ได้นะครับแต่ก็ต้องไปหาดูนะแต่สำหรับผมแล้วก็มันก็งั้นๆนะครับสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับตัวนี้นี่ the best มากกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับเจ้าตัวนี้เนาะนะครับโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันนะคนดูนะก็มาให้ดูตัวละครใหม่นะครับที่เราสามารถหาสุ่มในตู้นะก็ต้องบอกเลยว่าไม่เก่งเท่าไหร่นะคนดูนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันไปละไปบุย